เด็ดขาดจริงๆครับพิชิตชัยครับโอ้โหวันนี้นี่นะฮะเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเช็คบิลเรียบร้อย
ครับผม ครับ
การเตรียมพร้อมเป็นไงบ้างในไฟต์นี้
ก็อ่า train ต่อยหมัดนะโดยเฉพาะครับผม เพราะว่าก็เลือกเลือกต่อยครับ
อือหือ
ครับผม เพราะว่ารู้ว่าเขาเป็นมวยฝีมือ น้องเขาเป็นมวยฝีมือ
อืม
ครับใช่ครับ
แสดงว่าศึกษาน้องเข้ามาเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับผม ก็อ่าเคยต่อยกับค่ายผมด้วย
อ่าฮะ
ฝรั่งครับผม
นะยิ่งยิ่งยิ่งต่อยมานี่เราพอที่จะรู้ว่าจะต้องจัดการน้องเขายังไง
ครับ ใช่ครับ
เปิดฉากบุกเลย
ครับผมใช่ครับ ก็จี้เลยครับ <laughs> ครับผม
นะ แค่แค่ยกแรกนี่เราเราก็ได้นับไปถึงสองครั้ง
ใช่ครับ
แล้วก็ทุบอีกทีเรียบร้อยเลย
ครับผม
คิดว่าการชกจะจบลงแบบนี้ไหม
ก็อ่าผมก็อ่าทำแบบ <coughs> อยู่ค่ายก็แบบคิดมาอย่างนี้ครับผมว่าต้องจบให้เร็ว
เราจบให้เร็ว
ครับใช่ครับไม่งั้น
ถ้ายืดเยื้อเราจะลำบาก
ไม่ไม่ทันน้องแน่นอนครับ
โอ้
ครับ ถ้าถ้านานไป
นะฮะก็ก็ทำได้ตามแผนว่างานนะครับ
ครับใช่ครับ
นะเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ชกแล้วประสบความสำเร็จแล้วงวดนี้นี่ได้โบนัสด้วย
ใช่ครับได้ได้โบนัส
เห็นบอก พิชิตชัยนี่ต่อยวันลุมพินีมานี่ไม่เคยได้เลยเหรอ
ครับสี่สี่ครั้งครับ
ไม่เคยได้เลย
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่อ่า
ไม่ถูกใจบอส
ไม่ไม่ไม่ชนะน็อกครับ
ไม่ชนะน็อกแต่งวดนี้นี่เด็ดขาดตั้งใจมาน็อกเลย
ครับผม ตั้งใจเลยครับ อยากได้อยากได้
แล้วมา อยากได้สามแสนห้า
ครับผม อยากได้สามแสนห้า
ตอนที่ชนะน็อกเนี่ยนะฮะมั่นใจว่าได้ไหม
ก็ลุ้นครับลุ้น
โอ้แสดงว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าจะได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็ลุ้นครับ
โอ้แต่แต่พอประกาศว่าสามแสนห้าเท่านั้นละโอเคเลย
ครับ ก็ ใช่ครับตื่นเต้นพูดอะไรไม่ถูกครับ
เออสามแสนห้านี่ถามจริงเอาตังค์มาทำอะไรฮะ
ครับผม ก็ก็หนี้เยอะครับผม
เฮ้ยจริงดิ
<laughs> หนี้เยอะครับ ใช่ครับ
โอ้สามแสนห้านี่ใช้หนี้หมดไหม
ก็ไม่ก็สักครึ่งหนึ่งครับผม ก็แบ่งแบ่งใช้หนี้ครับ
อือหือ อ๋อเป็นแบ่งไปเรื่อยๆ
ครับผมใช่ครับ
แสดงว่าหนี้มากกว่าสามแสนห้าแน่เลย
ก็ก็น่าจะไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
อ่า
แล้วก็เก็บเก็บไปด้วยครับ
เก็บไว้ด้วยนะนะครับ
ครับใช่ครับ
วันนี้ถ้าหากว่าคะแนนเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่ดีฮะ
ให้สิบเลยครับ
ให้สิบเต็มเลย perfect สิบเลย
ครับผมใช่ครับ
ยอดเยี่ยมมากนะครับผมนะคิดว่าเราจะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขอะไรอีก
ครับ ก็ต้องอ่าออกหมัดให้เร็วกว่านี้ครับผม แต่ต่อยแบบนี้ดีแล้วครับ เบียดต่อยเดินหน้าครับดุๆครับ
ฮะผลงานในวันลุมพินีของพิชิตชัยอ่าพิชิตชัยนี่เป็นไงฮะ
ก็อ่าแพ้แพ้หนึ่งครั้งครับ ชนะสามชนะคะแนน
อืม นะฮะ
ครับผม
คนที่เราแพ้มาเนี่ยนะฮะคิดว่าเป็นใครเราเราอยากจะไปจัดการนะเขาไหม
ก็อ่าเป็นน้องฝรั่งครับราบาดาน
รามาดาน
ครับผม
จะมีโอกาสได้เจอกันไหมเนี่ย
<laughs> ก็ยังไม่รู้ครับน้องก็สดมากเลยครับตอนนี้
นั่นน่ะสินะ
ใช่ครับ ครับผม
เราก็ต้องทำทำฟอร์มขึ้นไปก่อนถ้ามีโอกาสก็ก็ก็ไปแน่เหมือนกัน
ใช่ ครับผมครับ
พิกัดเท่าไหร่ดีตอนนี้ของเรา
ก็เนี่ยครับร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าก็ได้
ร้อยยี่สิบสี่ยี่ห้า
ครับผม
ก็คิดว่าทำสบายๆไม่ไม่ได้หวยหายอะไรมากมาย
ครับครับผมใช่ครับ
นะนะครับนะอ่ะวันนี้นี่เชื่อว่ากองเชียร์ เอฟ ซี ของเรานี่เยอะมากให้กำลังใจอยากจะให้ได้โบนัสนะฮะแล้ววันนี้สมใจอยากจริง
ครับผม ครับ
คุณอยากจะบอกอะไรกับ เอฟ ซี บ้าง
ก็ฝากขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทั้งอยู่ทางบ้านทั้งอยู่ในเวทีครับผมก็ที่ตามเชียร์ตามส่งแรงใจให้ผมผมวันนี้ผมก็ทำสำเร็จแล้วครับได้โบนัสก้อนแรกแล้วครับผมก็ขอบคุณครับผมทุกกำลังใจ
ครับผมขอ โชคดีครับพี่ชิดชัยครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ <laughs> ครับ